ยอดเยี่ยมนะครับนี่ สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ DIY สไตล์ Lukhuak Dondang นะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการ ซ่อม เบรก ขาเหยียบเบรกนะครับ ขาเหยียบเบรกรถมอเตอร์ไซค์คันเก่า รถเข้าสวนนะครับนี่ ตรงนี้นะครับตรงนี้มันหักนี่ มันหักนะครับมันหักแล้วจะเอา เหล็กนะครับเหล็กมาดาม เราจะ อะแดปมันยังไงให้มันเข้ากันได้นะครับเหล็ก ซึ่งไม่ได้ <laughs> คือไม่อยากออกไปซื้อใหม่นะครับซึ่ง แต่จริงๆมันก็ควรจะซื้อใหม่ครับ เพื่อความปลอดภัยครับแต่มันจำเป็นต้องใช้งานครับตอนนี้ยังออกไปไม่ได้ครับ เดี๋ยว จะลอง ซ่อมดูก่อน ถ้าทำได้ก็ ลองใช้ไปก่อนครับรถเข้าสวนครับขี่ใกล้ๆ ไม่เป็นไรนะครับครับ เรียบร้อยครับนี่ไงครับ ยอดเยี่ยมนะครับนี่ เบรกได้ครับสบายครับ เลย อุปกรณ์ช่างของเราครับนี่ไง เรียบร้อย เป็นไงครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ไง สบายเบรกได้ไม่มีปัญหาไม่กลัว ฝากกดติดตามให้กำลังใจเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม